ยั่งยืน คือหมายความว่าใช้แล้วถ้ามันถูกกับอาการของต้นไม้เฮาก็คือมันมีโอกาสยั่งยืนกว่าใส่เคมีไข่เคมีมันประเดี๋ยวเดียวมันก็เบิดฤทธิ์เบิดอีหยังถ้าเป็น คู่หูมหัศจรรย์นี่มันสิได้อยู่ยาวนานอีหยังประมาณนี้ปัญหาหลักๆก็คือ โรครากเน่าโคนเน่านี่แหละ กับด้วง ที่ว่าด้วงเจาะต้นมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักการเกษตรที่เคารพครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนหรือมิสเตอร์เวอร์แพน เดินทางมาที่นี่ครับอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งใหญ่สำคัญของการปลูกทุเรียนภูเขาไฟ
บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าอีสานก็มีทุเรียนนะครับเป็นแหล่งทุเรียนภูเขาไฟ และตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของสวนครับผมครับซึ่งเป็นยุคแรกๆในการเอานำทุเรียนมาปลูกที่นี่ครับอาจารย์ครับก็เป็นนิดแนะนำให้รู้จักคุณพ่อฟองวรรณสิทธิ์นะครับผมเจ้าของสวนครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพ่อฟองครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โหคุณพ่อฟองต้องขออนุญาตเลยวันนี้มาได้กระทบไหล่ ดาราของศรีสะเกษ
ครับ
เจ้าของทุเรียนภูเขาไฟคุณพ่อครับคุณพ่ออยู่ที่นี่เนี่ยที่นี่เขาเรียกว่าพื้นที่ตำบลอะไรบ้านอะไรครับพ่อครับ
เขตนี้มันเป็นเขตตำบลบักดอง หมู่บ้านซ้ำบันได
พ่อครับแล้วก็แปลงที่ปลูกเนี่ยมันมีสักกี่ไร่ครับพ่อครับ ปลูกทุเรียน
แปลงนี้มัน30กว่าไร่ครับ
30 กว่าไร่
ครับ
พ่อปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
ส่วนมากจะเป็นพันธุ์หมอนทอง
หมอนทองนะครับแล้วก็ปลูกเนี่ย30 ไร่นี่มันกี่ต้นครับพ่อ
700กว่าต้นครับ
700 กว่าต้นนะครับพ่อครับแล้วก็อายุการปลูกนี่มันกี่ปีกันครับ
ผมปลูกมาแปลงนี้มันทุเรียนอยู่นี่30กว่าไร่มันปลูก3รุ่น3รุ่นคือรุ่นนี้ปลูกปี38แปลงใหญ่นี่
แปลงใหญ่นี่ 38
แปลงร่องลงไปนี่ก็ปลูกปี50
ปี50ไอ้38นี่ก็อายุประมาณ26-27 ปีแล้ว
ครับผม
นะครับ แปลง50นั่นก็ประมาณ14-15 ปี
ครับผม
13-14 ปีนะครับ
อีกแปลงสาวแปลงเล็กฝั่งซ้ายนุ่นปลูกปี59
ปลูกปี59 60 61 62 3 64 7 ปี5 ปี6 ปี7 ปีนะครับประมาณนั้น
ครับผมครับครับ
ก็ถือว่ามี3รุ่นด้วยกัน
ครับ
นะครับเอ๊ะแล้วตอนพ่อเริ่มต้นน่ะคุณพ่อคิดยังไงถึงมาปลูกทุเรียน
เริ่มแรกครับไปเที่ยว ภาคตะวันออกไปเห็นทุเรียนจังหวัดจันทร์เขาไปเห็นตอนเขาเก็บไปเห็นรายได้ผมก็เลยตัดสินใจ ซื้อต้นกล้ามันขึ้นมานำ15ต้นปีแรกแถวอำเภอขลุงครับ
อำเภอขลุงโอ้
ครับผม
ไปซื้อที่นั่นมา
ครับ
ก่อนหน้านั้นพ่อปลูกอะไรมาก่อนที่เนี่ยที่พื้นที่ตรงเนี้ย
พื้นที่แถวนี้ปลูกเป็นพืชล้มลุกสมัยก่อนข้าวโพดอาหารสัตว์บางปีก็ปลูกมันสลับซับเปลี่ยนกันอย่างสินะ
โอ้
ครับ
ก็ถือว่าเป็นกลุ่มรุ่นแรกๆรุ่นบุกเบิกของศรีสะเกษนะครับทุเรียนของพ่อที่
ครับครับครับ ครับ แมน
ปลูกไปเนี่ย ปัญหาของทุเรียนมีไหมตอนที่พ่อ
มีครับมี
ปัญหาหลักๆคืออะไร
ปัญหาหลักๆก็คือ โรครากเน่าโคนเน่านี่แหละ กับด้วง ที่ว่าด้วงเจาะต้นมัน เกิดแมงหนอดแข็งตัวนั้นล่ะมีปัญหาหลายช่วงแรกๆพอหลังๆมาก็เบาลงแล้วเพราะว่า ผมเริ่มมาขูดต้นนี่ บ่ให้มันมาไข่ใส่ครับเอาตะไคร่มากางรอบต้นมันไว้ทุกต้น
แล้วใช้เคมีอะไรเยอะมากคุณพ่อใช้เคมีเยอะมากพ่อฟอง
เคมีก็ใช้เป็นบางช่วงพอลูกมันโตขึ้นมาแล้วมันก็บ่ค่อยได้ใส่เคมี พอลูกมันใหญ่แล้วพอมันเป็นน้ำแล้วมันซะ
คุณพ่อมาเจอคู่หูได้อย่างไรครับ
มันเจอคู่หูก็คือ กับพวกเชี่ยวเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็ว่าอยากให้ใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เบิ่ง เพิ่นมาเห็นสวนผมมันโทรมช่วงนั้น ผมก็เลยตัดสินใจว่าเอาแนวใดว่าดีคือเอาเบิดช่วงนั้นเพราะว่าเฮาอยากหาย
ครับ
ตอนนั้นคือ ต้นไหนครับตัว27ปีหรือว่าตัว14ปี
ตัวนี้แหละแปลงนี้แหละแปลงใช่ใช่
ตัว 27ปีนี่นะ คำว่าโทรมมันคือยังไงครับพ่อ
คือใบมันเหลืองครับใบเหลืองทั้งสวนเลย
ครับ
มันบ่มียอด คือมันตายข้างบนน่ะมันจะแห้งตาย
กิ่งข้างบนตาย
ใช่
แล้วก็ไม่เห็นสีเขียวมีแต่สีเหลืองตอนนั้นคุณพ่อตกใจไหม
ก็ตกใจอยู่แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิตายเลยหรอกทุเรียนแค่มันป่วยแค่มันเป็นโรค
ป่วยเป็นโรค
คือเฮาถ้าเฮารักษา มันก็สิค่อยหายครับเมื่อ
คนที่เขาเลาะมาหาคุณพ่อเนี่ย
ครับ
เขาเลาะมาตอนกี่เดือนแล้วครับ
ประมาณ6 เดือนได้
6 เดือน
ครับเพิ่นก็ว่าของเพิ่นมันบ่แม่นเคมีมันเป็นชีวภาพมันรักษาแบบ ยั่งยืน คือหมายความว่าใช้แล้วถ้ามันถูกกับอาการของต้นไม้เฮาก็คือมันมีโอกาสยั่งยืนกว่าใส่เคมีใครเคมีมันประเดี๋ยวเดียวมันก็เบิดฤทธิ์เบิดอีหยังถ้าเป็น คู่หูมหัศจรรย์นี่มันสิได้อยู่ยาวนานอีหยังประมาณนี้น่ะ
อ๋อครับพ่อใช้แบบไหนครับผสมกันยังไงครับพ่อ
คือ คู่นี่ เพิ่นก็ว่าผสมน้ำได้1,000 ลิตรมันก็พอดี เครื่องมือผม เพราะว่าผมใช้แอร์บัส
อ๋อ
มันก็1,000 ลิตรพอดี
โอ้
ขับพ่นไปเลยที
พร้อมกันทั้งหมด700ต้นเลย
700ต้นนี่ก็มันก็เบิดอยู่ประมาณ5 รถ 5,000 ลิตรครับ
5,000 ลิตร 5รถต่อเที่ยวแล้วระยะห่าง5เที่ยวเนี่ย
ต่อเที่ยว
กี่วันครับ
บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับแล้วก็ฉีดตัวนี้สิคือบอกง่ายๆว่าฉีดตลอด
หลัง
แม่นฉีดกับพวกขาแมลงคือรอบนี้เฮาที่ขาแมลงครับ ก็ว่าสิฉีดยาฆ่าแมลงก็ต้องเอาตัวนี้ใส่น้ำคือเก่า เพราะว่า
ใส่ไปก่อน
ผมใส่ตลอด
แยกกันหรือว่ารวมกันครับ
รวมครับ
รวมกันไปเลย
ครับคือบ่รวมเฉพาะกับเชื้อรา
ครั้งแรกนะคุณพ่อฟองได้สังเกตว่าความเปลี่ยนแปลงมันคืออะไรครับ
ครั้งแรกบ่ทันหูผลหรอกครับเพราะว่ามันต้อง3 ครั้ง
3 ครั้ง
3 ครั้งประมาณ3 อาทิตย์เนาะเกือบเดือน
กับเดือน กับ 3 อาทิตย์กับเดือน3 อาทิตย์
มันก็ค่อยเห็นผลขึ้น
ผลนั่นคืออะไรครับพ่อ
ผลนี่คือสีมันจะแตกต่างขึ้นมาสีมันจะเริ่มเขียวเริ่มยังไงเห็นยอดมันก็เริ่มแทกยอดใหม่มันให้ยอดใหม่ขึ้นมามันออกยอดใหม่มากก็แสดงว่ารากทุเรียนมันยังเดินอยู่
เนี่ยเป็นไง คุณพ่อพ่นเนี่ยพ่นจากข้างล่างขึ้นไปอย่างนี้หรือว่า
ใช่
พ่นมาแล้วก็ข้างนอกหรือยังไงครับวิธีพ่นของคุณพ่อ
ส่วนมากถ้าต้นตำยังสั้นมันจะท่วมต้นเลยเด้
ครับ
แอบัดนี่
ครับ
คือยิ่งแปลงใหม่ผุนแห้งแต่ อันนี้เลยคือ ถ้าแปลงนี่มันก็ส่วนมากมันก็สิถึกไอ้ปากใบเนี่ยมันตกลงมากับหญ้าบนี่แล้วเขียวนำ
อ๋อพ่อก็สังเกตว่าหญ้าข้างล่างก็เขียวด้วย
<laughs> แม่น
รู้สึกว่ามันชุ่มชื้น
เพราะว่าใส่แอบัดนี่มันเปียกไปบ่ได้เลยซ้ำหดน้ำเลยผมว่าดินมันก็ดีขึ้นครับ
ครับใช่
ดินมันก็มีร่วนมีซุยขึ้น
ครับ
มีชีวิตชีวาขึ้นก็เก่า เพราะว่าแต่ก่อนมันดินมันหญ้าบ่ค่อยเกิดเลยเด้
ใช่ครับ
พอถ้าใส่ตัวนี้มานี่โอ้หญ้าบ่ทนตัดเลยเดียวนี่
นะครับ
บ่ถึงเดือนได้เลยนี่ได้ตัดนี่
สภาพแตกต่าง
ความแตกต่างของทุเรียนของพ่อเนี่ยสวนพ่อเนี่ย มันแตกต่างกับทุเรียนที่มาจากต้นฉบับเขาจากเมืองจันทร์ตรงไหนครับ
ของเฮานี่มันสิแตกต่างนำว่ารสชาติจะแตกต่างของภาคตะวันออกแน่อยู่
ครับ เหรอ
คือของเฮานี่ดินเฮามันบ่อุ้มน้ำ แม่นฝนตกปานใดมันก็น้ำบ่ขัง เนื้อทุเรียนมันก็จะบ่แฉะ มันจะหวานมันมีรสหวานมัน
พ่อพอมาเจอคู่หูเนี่ย พ่อคิดว่ามันมีความแตกต่างกับที่เขาเคยเลาะมาขายเราไหมพ่อ
ผมบ่เคยใส่กลุ่มชีวภาพนี่จักเทื่อส่วนมากผมสิใส่แต่เคมีเป็นหลักถ้าชีวภาพอย่างอื่นผมสิใส่บ่เกินครั้งหนึ่งสองครั้งผมเศร้า คือมันบ่เห็นผล แต่ว่าตัวนี้ผมใส่ไปแล้วผมก็ ยังติดใจอยู่ก็เลยใส่ต่อมาเรื่อย
ครับ
ๆมันก็เลยเป็นอันว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ประจำสวนเลยตัวนี้เป็นพระเอกประจำสวน
ประมาณเดือนพฤศจิกาเนาะที่ผมมาพบคุณพ่อเนาะเราในฐานะผู้จัดการภาคก็ต้องมาดูแลควบคุมในเรื่องของการให้ข้อมูลที่แท้จริงและถูกต้องกับเกษตรกรชาวสวน
ครับ
นะครับผมก็ได้คุยกับคุณพ่อสภาพเหมือนที่อาจารย์พ่อเล่าให้ฟังตอนนั้นน่ะไม่มีหญ้าเลย
ครับ
แล้วดินมันจะเป็นเหมือนเชื้อรานะพ่อเนาะพวกราเขียวอะไรเต็มไปหมดเลยนะพ่อเนาะวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยที่ผมไม่ได้ มาสวนเนี่ยประมาณ4 เดือนแล้วผมมาเห็นก็ยังแตกมีความรู้สึกว่าแปลกตาเหมือนที่คุณพ่อเล่าให้ฟัง
แล้ว สิ่งที่พ่อเห็นในต้นที่14ปี ในต้นที่7ปีพ่อเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมันครับตอนหลังจากพ่นไปแล้วอะครับพ่อ
พ่นไปแล้วใบมันก็ดีขึ้นคือแปลงเก่านี่แหละครับแปลงใหญ่นี่
เป็นไง
คือมันมีความเปลี่ยนแปลงว่า ใบมัน ใหญ่ ใบมันเขียวเข้มกว่าแต่ก่อน
ครับ
มันก็มีความเปลี่ยนแปลงแตกต่างอยู่ที่ใส่คู่หูไปนี่ก็เพราะว่าผมใส่ บ่เป็นใส่แต่แปลงเก่าแปลงเดียวคือใส่ทั้งเบิด
ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็
ใส่ทุกแปลง
ไอ้แปลงที่7ปีนั่นก็เหมือนกัน
ครับแปลงมันสวยมากเลยใบเดียวนี่ณเวลานี่สวยปีนี้ ออกแบบ เต็มสวนเลยล่ะ
เต็มสวน
ดอก
แต่ปีนี้เต็มสวนเลย
ครับดอกมัน
ก็ถือว่า พ่อคาดการณ์ในปีนี้ผลิตผลของพ่อทั้งแปลงหมดเนี่ยทั้ง700ต้นเนี่ยพ่อคิดว่าปีนี้พ่อจะได้เงินเพิ่มขึ้น
เบิ่งแล้วก็ดีกว่าปีกายอยู่
ครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะ
คาดการหลายกว่าปีกาย
ดีกว่าปีกาย มากกว่าปี
ประมาณ 50-50 แล้วก็ปีที่แล้ว
ครับผม
ปีที่แล้วบ่ได้ทุเรียนได้เพราะว่าต้นมันโทรม ทุเรียนอยู่นี่บ่ถึง20 ตันเลยนี่ปีแล้ว นะพี่น้องชาวสวน ผมก็เคย เฮ็ดมาโดนเติบสวน ประสบปัญหาทุกอย่าง แบบว่าเป็นโรคแบบรุนแรงก็เป็น มาแล้ว พ่อผมมาพ่อผลิตภัณฑ์ ยี่ห้อนี่ผมก็เลยลองมาใส่เบิง ของผมคิดว่ามันกำลังฟื้นแล้วเดี๋ยวนี้ จะเข้าที่เข้าทางคือเก่าแล้วพี่น้องคันผู้ใดเป็นมันเป็นโรคลองหันมาใส่เบิงครับผมใส่มาประมาณ6 เดือนกว่าละงามตาขึ้นหลายกว่าเก่า
ครับผม ยิ้มและหัวเราะได้นี่คือพลังของเกษตรกรที่เชื่อมต่อหากันและกันเพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์ผลผลิตที่มีคุณภาพ
ครับ
สู่ ตลาดที่เกิดความมั่นคงทางการเกษตร แล้วก็ทำให้เป็นการลดต้นทุนแต่ก็เพิ่มผลผลิตชีวิตก็มีแต่ความสุขครับเพราะว่า คาดการถึงความสำเร็จในวันข้างหน้าได้ว่าจะได้ผลผลิตมากน้อยแค่ไหนนั่นหมายถึงจำนวนเงินที่เกษตรกรได้รับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนได้เดินทางมาที่บ้านพ่อฟองซึ่งเป็นผู้ที่ปลูกทุเรียนคนเจ้าแรกๆของจังหวัดศรีสะเกษทุเรียนภูเขาไฟที่ขึ้นชื่อว่ามีเนื้อรสชาติอร่อยเหลือเกินวันนี้พี่น้องเกษตรกรครับเรามีทางออกสำหรับการทำให้ผลิตผลของท่านนั้นเกิดความ มีคุณค่าทรงคุณค่าอย่างแท้จริงวันนี้ผมอาจารย์ภูชนะและพ่อฟอง ก็จะขอลาท่านไปก่อนเพื่อจะไปติดตามดูผลของการใช้ คู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์คาโตซานในการเกษตรด้านอื่นๆต่อไปวันนี้ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำการเกษตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับผมครับครับ
เวอร์แพน
เวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ด้วย
ช่วย
ช่วย
ช่วยปลดหนี้
ปลดหนี้